ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอดีมื้อนี้ พ่อแต้มพามาติดตามมัน ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานเด้อพี่น้องเด้อ ครับแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนพ่อแต้มเคยเอามาลงให้ เอฟ ซี อยู่ หลังๆมาก็เลยหลุดไปเลิกไปเนาะครับพี่น้องเนาะมีแต่เลขไทยรัฐบาลไทย ปานนี้กลับมาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนไชยวานพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นให้มาตัวใด นะครับ เอาถือว่าเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ ครับถ้าเขางวดนี้นะครับ งวดหน้าเดี๋ยวพ่อแต้มสิไปตามมาอีกนะครับเพราะว่า รู้จักกัน นะครับ ครับเป็นหมู่พวกกันนี่แหละครับพ่อแต้มนี่แหละ ครับ เพิ่นจับให้มากก็สิมีชุดเต็มก็สิเก้าชุดพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจับให้หกชุด นะครับ ครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาตัวใด ก็สิเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบ ครับลาวพัฒนา เซียนไชยวานพี่น้อง ครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง ครับเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ นี่คือชุดวินนะพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นจับให้ก็ก็สิมี สอง สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดครับจับให้หกหางพี่น้อง ครับเน้นสองหาง เพิ่นว่ากันเบิ้ลกันเป่าได้อพี่น้องเด้อ ครับหนึ่งหนึ่งกับสองสองพี่น้อง เอานี่แค่นี้พี่น้อง คอยเข่านะพี่น้องเนาะคอยปังๆในแม่ งวดนี้เป็นงวดแรกนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักสองเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อหรือว่าหลักสาม นะครับจับเอาวินเอาในนี่ก็ได้ถ้า เอฟ ซี มักสามก็จับเอาสามห้าสามหกสามเจ็ด ไปประมาณนี้ล่ะ แต่เอาคนเด็ดมาให้ซ้ำนี่พี่น้องหลักหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง นะครับ เอา คอยปังๆเด้องวดนี้เป็นงวดแรกเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับคอย มานะครับ เอาวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ครับ จับคู่สองห้าสองหกสองเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเน้นหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าที่สำคัญมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะที่ได้ส่ง ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตก ครับเข้างวดนี้งวดหน้าเดี๋ยวพ่อแต้มไป ตามอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม